คืนฝนตก สุนัขตัวหนึ่งเห่าไม่หยุดข้างหลุมศพเจ้านายตำรวจของมัน ไม่มีใครรู้ว่าทำไม จนกระทั่งพวกเขาตัดสินใจเปิดโลงและพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ร่างของผู้กอง หายไป แล้วใครกันแน่ที่ถูกฝังอยู่ในหลุมนั้น เรื่องราวชวนขนหัวลุกนี้กำลังจะเปิดเผยความจริงที่ทำให้ทั้งสุสานต้องสั่นสะเทือน ค่ำคืนนี้อากาศเย็นจับขั้วหัวใจ หมอกบางคลุ้มปกคลุมทั่วสุสานเก่า แสงไฟจากเสาเพียงไม่กี่ต้นส่องลอดต้นไม้ใหญ่ เสียงเห่าของสุนัขตัวหนึ่งดังสะท้อนก้องกลางความมืด มันชื่อเจ้าทองดี สุนัขคู่ใจของผู้กองวสันต์ มันนั่งอยู่ข้างหลุมศพเจ้านาย เห่ารัวไม่หยุดเหมือนพยายามบอกบางสิ่ง เจ้าหน้าที่เวรยามเริ่มเอะใจ เพราะตั้งแต่เช้าเจ้าทองดีก็ไม่ยอมไปไหน ทั้งกินทั้งน้ำมันก็ไม่แตะ แค่เห่าเห่าและเห่า เสียงเห่านั้นฟังดูไม่ใช่การเรียก แต่มันเหมือนเสียงของความหวาดกลัว เสียงที่สะท้อนความเศร้าและความโกรธบางอย่าง จนตำรวจในเวรต้องถือไฟฉายเดินเข้ามาดู เขาก้าวเท้าอย่างระมัดระวัง พื้นดินชื้นจากฝนเมื่อคืน กลิ่นดินใหม่ผสมกลิ่นสนิมจากรั้วเหล็ก เย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ เมื่อเขามาหยุดตรงหลุมศพ เจ้าทองดีก็เงียบลง มันจ้องหน้าตำรวจตาแข็ง ก่อนเห่าเสียงต่ำสั่นสะเทือนในอก ตำรวจมองดูป้ายหิน ชื่อผู้กองวสันต์สิริจันทร์ วันเสียชีวิตเพียงสามวันก่อน ทุกอย่างดูเรียบร้อย แต่กลับมีบางสิ่งไม่ปกติ เขาเห็นดินตรงขอบหลุมถูกขุดขึ้นเล็กน้อย เหมือนมีคนหรืออะไรบางอย่างพยายามดันออกมาจากข้างใน หัวใจเขาเต้นแรง ไฟฉายในมือเริ่มสั่น อย่าบอกนะ เสียงเขาแทบไม่ออกจากลำคอ เขาเรียกเพื่อนตำรวจอีกสองนายมาช่วย และตัดสินใจ เปิดโลง เสียงเหล็กขูดกับไม้ดังแกรกแกรกกลิ่นบางอย่างลอยออกมา กลิ่นเหม็นเน่าผสมกลิ่นน้ำยาศพ แต่แปลก มันยังไม่แรงเท่าที่ควรสำหรับศพสามวัน เมื่อฝาโลงถูกเปิดออก ทุกคนต่างชะงักค้าง ข้างในไม่มีร่างของผู้กองวสันต์ มีเพียงเครื่องแบบตำรวจพับเรียบร้อย และรูปถ่ายครอบครัวที่ถูกฉีกครึ่ง เจ้าทองดีเริ่มครางเบาๆ หางมันตกต่ำ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ราวกับมันรู้ว่าผู้กองยังอยู่ แต่ไม่ใช่ในโลงนี้ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เหมือนเสียงใครกระซิบชื่อของใครบางคน ตำรวจทุกคนหันมองรอบตัว และในเงามืดข้างสุสาน มีเงาคนในเครื่องแบบ ยืนอยู่เงียบๆไม่ไหวติง แสงไฟฉายส่องไป แต่เงานั้นกลับไม่หายไปกับแสง มันขยับช้าๆ และเสียงเจ้าทองดีก็เริ่มเห่าอีกครั้ง ครั้งนี้ดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เสียงเห่าของเจ้าทองดีดังสะท้อนก้องทั่วสุสาน ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวว่อนราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวรอบตัว ตำรวจสามนายยืนนิ่ง มือที่ถือไฟฉายเริ่มสั่น เหงื่อเย็นซึมตามขมับทั้งที่อากาศหนาวจัด เงานั้นยังยืนอยู่ ไม่ใกล้ ไม่ไกล เพียงพอให้เห็นโครงร่างในเครื่องแบบสีกากี หมวกตำรวจบังดวงตาไว้ครึ่งหน้า แต่สิ่งที่เห็นชัดคือ แผลเป็นยาวตรงลำคอ ผู้กอง วสันต์ เสียงหนึ่งเอ่ยแผ่วเบา แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วที่ไม่ใช่ของคนเป็น เจ้าทองดีเห่าอีกครั้ง คราวนี้มันกระโจนออกไปข้างหน้า ตรงไปยังเงานั้น แต่ก่อนที่มันจะถึง เงากลับเคลื่อนหายวับไปในอากาศราวกับควัน ตำรวจทั้งสามรีบวิ่งเข้าไปดู เหลือเพียงดินที่ยุบเป็นรอยเท้า รอยเท้าคน เปล่าเปลือย เต็มไปด้วยโคลนและคราบเลือด หัวหน้าชุดรีบสั่งปิดพื้นที่ทันที ตั้งกรวยเหลืองล้อมหลุมศพ และโทรแจ้งผู้บังคับบัญชา แต่สัญญาณโทรศัพท์กลับขาดหายกลางสาย เสียงซ่าเบาๆดังขึ้นในเครื่อง ก่อนมีเสียงหนึ่งพูดว่า ช่วยฉันด้วย ทุกคนหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เสียงนั้นคือเสียงของผู้กองวสันต์แน่ชัด เสียงที่พวกเขาเคยได้ยินในวิทยุสื่อสารเมื่อสามวันก่อน ตอนที่เขาออกลาดตระเวน ก่อนหายตัวไป ฝนเริ่มตกลงมา ฟ้าแลบสว่างวาบเหนือสุสาน ภาพทุกอย่างส่องชัดขึ้นในแสงแปลบปลาบ ตรงต้นโพข้างกำแพงเก่า มีเงาร่างหนึ่งนั่งพิงต้นไม้ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดวงตากลวงโบ เลือดไหลเปื้อนเต็มอก เจ้าทองดีวิ่งไปหา เห่าเสียงดังรัว แต่คราวนี้เสียงมันเปลี่ยนไป เป็นเสียงร้อง เสียงหอนยาวเหมือนร่ำไห้ ตำรวจทั้งสามคนเดินเข้าไปใกล้ แต่ทุกก้าวดิ่งช้าลง ราวกับแรงในร่างหายไปทีละน้อย อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างผิดปกติ ไอเย็นจับขา จับแขน และลามเข้าสู่กระดูก เมื่อพวกเขาเข้าใกล้มากพอ ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิว ริมฝีปากแห้งแตกแต่ยังคงขยับได้ ใคร ฝังฉันไว้ตรงนั้น เสียงนั้นเบา แต่ชัดเจนพอจะทำให้ทุกคนตัวแข็ง ผู้กองวสันต์ยังไม่ตาย หรือบางทีเขาไม่ควรจะยังมีชีวิตอยู่ในสภาพนี้ ร่างของเขาค่อยๆพยายามลุกขึ้น เสียงกระดูกดังกรอบแกรบ ตาไร้แววแต่มีบางอย่างในนั้น คล้ายความโกรธ ฉันบอกแล้วว่าอย่าไว้ใจมัน เสียงพูดขาดเป็นห้วงๆ ก่อนจะชี้นิ้วไปทางเจ้าทองดี สุนัขตัวนั้นงอ มันค่อยๆถอยหลัง แต่สายตายังไม่ละจากเจ้าของ มันสั่นทั้งตัวราวกับเข้าใจสิ่งที่ผู้กองพูด ไฟฉายในมือเจ้าหน้าที่ดับพรึบ สุสานทั้งแห่งตกอยู่ในความมืด มีเพียงเสียงฝนที่กระหน่ำลงมา และเสียงหายใจแรงๆของบางสิ่งในเงามืด จากนั้นเสียงครวญต่ำๆดังขึ้นจากใต้ดิน คล้ายเสียงหลายคน ไม่ใช่เพียงหนึ่ง เหมือนเสียงของผู้ถูกฝังทั้งเป็น ร้องขอให้มีใครสักคนเปิดหลุม ดินเริ่มกระเพื่อม หลุมศพอื่นๆรอบข้างเริ่มสั่น เจ้าทองดีวิ่งวนไปมาเห่ารัวไม่หยุด ตำรวจพยายามถอยออกมา แต่เท้ากลับเหมือนถูกดึงไว้ในดิน ฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นเงาคนหลายร่างในเครื่องแบบ ยืนเรียงอยู่รอบหลุมศพของผู้กองวสันต์ทุกคนมีใบหน้าซีดเผือด และดวงตาไร้แวว เหมือนคนตายที่ยังคงเดินได้ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในหมอก คนที่ฝังฉันอยู่ในพวกแก ทุกคนหันมองหน้ากัน แต่ก่อนจะพูดอะไรได้ เสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด ดังสะท้อนก้องในสุสานเงียบสงัด เลือดหยดลงบนพื้นดินเปียก และเจ้าทองดีก็หอนขึ้นอีกครั้ง ยาวและโศกเศร้า เสียงหอนของเจ้าทองดีดังยาวจนสะเทือนอากาศ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน เหมือนมันกำลังรับรู้ถึงความจริงที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ ตำรวจทั้งสองที่เหลืออยู่ต่างยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ร่างของเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งยิงปืนล้มลงข้างหลุมศพ เลือดสีเข้มค่อยๆไหลซึมลงไปในดิน และในเสี้ยววินาทีนั้น ดินกลับดูดเลือดลงไปอย่างรวดเร็ว ราวกับพื้นสุสานเองกำลังกระหายบางสิ่ง ฟ้าร้องสนั่น ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อน ไฟฉายที่ตกอยู่ข้างพื้นกระพริบแสงแวววาว ส่องให้เห็นร่างในเครื่องแบบที่ยืนเรียงรายรอบหลุม แต่ละคนมีแววตาว่างเปล่า ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด บางคนไม่มีครึ่งหน้า บางคนแขนหักผิดรูป แต่ทุกคนกำลังยิ้ม พวกเขาคือใคร เสียงตำรวจหนุ่มพูดออกมาแทบไม่เป็นคำ มือสั่นจนปืนหลุดจากมือ เขาเริ่มถอยหลัง แต่ยิ่งถอยเสียงฝีเท้าก็ยิ่งใกล้เข้ามา เงาเหล่านั้นก้าวเข้ามาทีละก้าว เท้าที่เปื้อนโคลนลากไปตามพื้น เสียงครืดครืดดังไปทั่ว กลิ่นเหม็นเน่าผสมกลิ่นสนิมของเลือดฟุ้งไปทั่วอากาศ เจ้าทองดีเริ่มครางต่ำ มันหมอบลงกับพื้น ขนตั้งชันทั้งตัว ดวงตาจ้องไปยังร่างของผู้กองวสันต์ที่ตอนนี้ค่อยๆเดินตรงเข้ามาหา แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นแผลลึกกลางหน้าอกของเขา มีรอยกระสุนฝังอยู่ และเลือดที่ยังไหลออกมาทีละหยด แต่แผลนั้นกลับไม่ส่งกลิ่นศพ ไม่เน่า ไม่แห้ง เหมือนเป็นบาดแผลของคนที่เพิ่งตายเมื่อไม่กี่นาที ฉันยังไม่ตาย ผู้กองวสันต์พูดช้าๆ เสียงแหบแห้งแต่หนักแน่น มีคนในพวกนายฆ่าฉันแล้วฝังทั้งเป็น ตำรวจทั้งสองตาเบิกกว้าง ภาพความทรงจำผุดขึ้นในหัว คืนที่ฝนตกหนัก เสียงปืนดังในป่า เสียงผู้กองร้องขอความช่วยเหลือ และใบหน้าของเพื่อนร่วมทีม ที่แอบยิงซ้ำก่อนเดินจากไป มันมันเป็นอุบัติเหตุ ตำรวจคนหนึ่งตะโกน น้ำเสียงสั่นเครือเหมือนพยายามหลอกตัวเอง แต่ผู้กองวสันต์กลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของคน แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ข้ามเขตชีวิตและความตายมาแล้ว อุบัติเหตุเหรอ เสียงนั้นแผ่วลง แล้วทำไมต้องฝังทั้งที่ฉันยังหายใจ สายฟ้าฟาดลงใกล้ๆ เสียงดังสนั่นจนพื้นสะเทือน ไฟฉายดับหมด เหลือเพียงแสงวาบสั้นๆจากฟ้าแลบ ที่ส่องให้เห็นร่างของผู้กองวสันต์กำลังยื่นมือออกไปจับคอตำรวจคนที่เหลืออยู่ เขาพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นมือของผู้กองยิ่งแน่น ดวงตาของผู้กองเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เลือดไหลออกจากปากเขา และเสียงกระดูกคอหักดังแกรก เงดมีเพียงเสียงฝนกระหน่ำลงบนโลงที่เปิดอยู่ เจ้าทองดีนั่งนิ่ง มองร่างของผู้กองที่ยังคงยืน แต่ตอนนี้สีหน้าเริ่มเปลี่ยน ดวงตาที่เคยโกรธกลับเริ่มสั่นไหว เขามองเจ้าทองดี เสียงเบาแทบกระซิบ ฉันขอโทษ ร่างของผู้กองเริ่มสลาย เหมือนควันสีดำลอยออกจากร่างทีละน้อย ปลิวไปตามสายฝน จนเหลือเพียงเครื่องแบบเปียกน้ำวางอยู่บนพื้น เจ้าทองดีเห่าขึ้นครั้งสุดท้าย เสียงนั้นทั้งเศร้าและโล่งใจ แต่ทันใดนั้นเอง หลุมศพที่เปิดอยู่กลับสั่นอีกครั้ง ดินกระเพื่อมแรงจนไฟฉายกระเด็น มีมือหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากใต้โลง มือที่เปื้อนเลือด แต่ยังขยับได้ เจ้าทองดีหันไปมอง หางตก ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะบนมือที่โผล่ขึ้นมา มีตราตำรวจติดอยู่ที่แหวนทอง และบนแหวนวงนั้น สลักชื่อว่าวสันต์สิริจันทร์ เจ้าทองดีถอยหลังช้าๆ ขนบนหลังมันตั้งชันทั่วตัว เสียงครางต่ำลอดออกจากลำคอ ฝนยังคงตกไม่หยุด หยดน้ำเย็นเฉียบกระทบพื้นดินที่กำลังเคลื่อนไหว มือที่เปื้อนเลือดยังคงโผล่ขึ้นจากหลุม นิ้วขยับเบาๆ เหมือนพยายามไขว่คว้าหาอากาศ และตามมาด้วยเสียงหอบหายใจเบาๆจากใต้ดิน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของผี แต่เป็นเสียงของคน เสียงของคนที่กำลังพยายามหายใจ ดินถูกดันขึ้นทีละน้อย โคลนเปรอะเปื้อนกระเด็นไปทั่ว กลิ่นเลือดและกลิ่นดินสดใหม่ผสมกันจนแสบจมูก เจ้าทองดีเห่าออกมาเสียงดัง กระโจนเข้าใกล้หลุมศพ ใช้ขาหน้าขุดอย่างบ้าคลั่ง ราวกับมันพยายามช่วยให้ใครบางคนกลับมา ในที่สุด หัวของผู้กองวสันต์ก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากขยับ แต่ไม่มีเสียงออกมา เพราะในปากเต็มไปด้วยดิน เจ้าทองดีใช้ปากดึงปลอกคอของเขา เสียงหอบดังสั้นๆ ก่อนที่ผู้กองจะไอออกมาพรวด น้ำผสมดินพุ่งออกจากปาก เขาพยายามหายใจ มือทั้งสองคว้าอากาศรอบตัว เหมือนคนที่เพิ่งหนีจากขุมนรก ตำรวจหนุ่มคนสุดท้ายยืนตัวสั่น เขามองภาพตรงหน้า ไม่รู้ว่าควรเชื่อสิ่งที่เห็นหรือไม่ ชายที่เขาเห็นถูกฝังไปกับตา ตอนนี้กลับนั่งอยู่ตรงหน้า มีชีวิตแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความตาย ผู้กองท่านยัง เสียงเขาสั่น แต่ผู้กองวสันต์ไม่ตอบ เพียงหันมามองด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ในแววตานั้นไม่มีความโกรธ ไม่มีความกลัว มีเพียงความว่างเปล่าลึกจนเหมือนหลุมดำ ฉันอยู่ในนั้นนานเท่าไหร่แล้ว เสียงผู้กองแผ่วเบาแต่ชัดเจน ไม่มีใครตอบได้ เพราะไม่มีใครอยากนึกถึง ว่าคนหนึ่งถูกฝังทั้งที่ยังหายใจ เขาค่อยๆลุกขึ้น โคลนไหลตามลำตัว ชุดตำรวจเปียกน้ำแนบเนื้อ ทุกย่างก้าวของเขาทิ้งรอยเท้าสีเข้มบนพื้น เจ้าทองดีเดินตามอย่างระแวดระวัง หางมันตกต่ำ แต่สายตายังไม่ละจากเจ้านายแม้แต่วินาทีเดียว ใครฝังฉันไว้ ผู้กองถามอีกครั้ง เสียงนั้นดังกว่าครั้งก่อน จนสะท้อนทั่วสุสาน ตำรวจหนุ่มคนนั้นถอยหลังจนหลังชนต้นไม้ เขาพยายามพูด แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ เพราะในหัวของเขา ยังจำได้ดีว่าใครเป็นคนลั่นไกยิงผู้กองก่อนฝัง เป็นเขาเอง มือของผู้กองกำแน่น เลือดที่แห้งกรังเริ่มไหลออกมาอีกครั้ง ฉันจำได้หมด เสียงเขาแผ่วแต่เย็นเยียบ คืนที่ฝนตกหนัก นายถือไฟฉาย นายยืนอยู่ข้างหลุม ตำรวจหนุ่มทรุดลง ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมกลัว พวกเขาบังคับผม เขาร้องลั่นน้ำตาไหลอาบหน้า แต่ผู้กองไม่ตอบ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละก้าว จนเสียงน้ำที่หยดจากชุดของเขาดังชัดในความเงียบ ฉันขอแค่ความจริง เสียงของผู้กองแผ่วลง ใครเป็นคนสั่ง ตำรวจคนนั้นส่ายหน้า พยายามพูดแต่เสียงขาดหาย มือเขากำหน้าอกแน่น ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนมีบางสิ่งกำลังบีบหัวใจจากภายใน เลือดเริ่มไหลออกจากปากและจมูก ผู้กองมองนิ่ง เจ้าทองดีเห่าเสียงต่ำ แล้วทันใดนั้นร่างของตำรวจหนุ่มก็ทรุดลงกับพื้น ไม่มีเสียงร้องไม่มีแรงดิ้น เพียงเลือดที่ค่อยๆซึมไหลไปผสมกับดินข้างหลุมศพ ลมสงบลงทันที ฝนหยุดตก ท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีแม้แต่แสงฟ้าแลบ ผู้กองวสันต์ยืนนิ่ง มองไปยังหลุมศพของตนเอง ก่อนพูดช้าๆว่า ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เขาหันไปมองเจ้าทองดี ยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ซีดขาว ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง เจ้าทองดีครางเบาๆ เดินเข้ามานั่งข้างๆ มันซบหัวลงบนขาของผู้กอง แววตาเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เพียงชั่วอึดใจ เงาดำบางอย่างค่อยๆลอยออกมาจากร่างของผู้กอง หมอกสีดำหมุนวนรอบตัวเขา และร่างนั้นเริ่มค่อยๆจางลง กลายเป็นเพียงลมหายใจเบาๆที่เหลืออยู่ในอากาศ เจ้าทองดีเห่าขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นดังสะท้อนไปทั่วสุสาน ก่อนจะกลายเป็นเสียงหอนยาว ที่ไม่มีใครลืมได้อีกเลย แต่ในคืนต่อมา เมื่อเจ้าหน้าที่มาที่สุสานเพื่อเก็บหลักฐาน พวกเขากลับพบสิ่งหนึ่งข้างหลุมศพของผู้กองวสันต์เป็นรอยเท้าคนเปื้อนโคลน ที่เดินออกจากสุสาน และหายไปตรงทางเดินดินด้านหน้า พร้อมกับรอยเท้าสุนัขที่เดินเคียงข้างกันจนสุดทาง รุ่งเช้าวันต่อมา หมอกบางยังคงปกคลุมสุสานเก่า แสงอาทิตย์แรกของวันลอดผ่านยอดไม้ ส่องลงบนหลุมศพที่เพิ่งถูกกลบดินใหม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนยืนเงียบ ไม่มีใครเอ่ยคำใด เพราะสิ่งที่เกิดเมื่อคืน ไม่มีใครกล้าเล่าออกมาอย่างตรงไปตรงมา หลุมศพของผู้กองวสันต์สิริจันทร์ถูกจัดให้ใหม่อย่างเรียบร้อย มีดอกไม้สะดวงอยู่บนป้ายหิน และปลอกคอสุนัขเก่าถูกแขวนไว้ข้างชื่อของเขา ไม่มีใครพบร่างของเจ้าทองดีอีกเลย แต่ทุกคืนที่ลมพัดผ่านสุสาน จะมีเสียงเห่าดังแว่วจากใต้เนิน เสียงนั้นอ่อนโยนเหมือนกำลังเฝ้ามองใครบางคน ผู้บังคับบัญชาออกคำสั่งเงียบ ไม่ให้พูดถึงเหตุการณ์คืนฝนตก รายงานทางการระบุเพียงว่า เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดระหว่างขุดร่างผู้กองขึ้นตรวจสอบ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีพยาน และไม่มีใครกล้าแตะต้องหลุมนั้นอีก หลายเดือนผ่านไป ผู้คนเริ่มลืมเรื่องราวประหลาดในสุสาน แต่สำหรับคนที่เคยอยู่ที่นั่น ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก พวกเขาจะได้ยินเสียงเห่าดังขึ้น ตามด้วยเสียงฝีเท้าคนเดินบนโคลนชื้นๆ ราวกับมีใครกำลังกลับบ้าน ป้ายหินหน้าหลุมศพยังคงเขียนไว้เหมือนเดิม ผู้กองวสันต์สิริจันทร์ ผู้ซื่อสัตย์จนวันสุดท้าย และใต้ป้าย มีลายอุ้งเท้าสุนัขเล็กๆที่ใครบางคนไม่รู้ทิ้งไว้ เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า ลมเย็นพัดผ่านสุสานอีกครั้ง เงาร่างหนึ่งในเครื่องแบบตำรวจ ยืนอยู่ข้างต้นโพ เจ้าทองดีนั่งอยู่ข้างๆ ทั้งคู่มองไปยังหลุมศพของตัวเอง ก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับสายลม เหลือเพียงความเงียบ และเสียงเห่าที่เบาเหมือนคำสัญญา ไม่ว่าจะตายหรืออยู่ ฉันจะไม่ทิ้งเจ้านายของฉันไปไหน